สวัสดีครับทุกท่านครับ แล้วตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่องของ Mirage Channel นะครับ ผมโรจน์มิลาดครับ วันนี้ครับผมจะมาพาทุกท่านมาชมรถอีกคันหนึ่งที่เป็นรถ เอาเป็นว่าเป็นรถในฝันของผมคันหนึ่งเลยครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ Benz GLE 300d ครับ ตัวล่าสุดปี 2020 เลยครับ รถคันนี้นี่ดูนะครับ นอกจากจะทำออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยคันนี้ยัง wrap เป็นสีไทเทเนียมด้านๆ ดูดุมากนะครับ แล้วดูรถสเปคคันนี้เนี่ยใช้แม็กขอบ 21 เลยครับ ออกมาที่เมืองไทยครับ แล้วความแรงนี่ถึง 245 แรงม้า แรงมากๆครับ แล้ว body ใหญ่นะครับ แล้วมาดูภายในดีกว่า คันนี้นะ โอ้โห ดู ambient light ข้างในครับ สวยงามมาก คือในตระกูลของรถ SUV แบบนี้นะครับ รถเบนซ์รุ่นนี้นี่จัดเต็มจริงครับ สวยงามเปลี่ยนสีได้ครับ แล้วก็เครื่องเสียงครับ ให้ดูว่าเป็นระบบ Burmester ครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะครับที่ทำให้รถคันนี้ดูหรูหราขึ้นอีกเยอะเลยครับ และที่สำคัญครับ จอรุ่นใหม่ของเบนซ์เนี่ยเป็นจอขนาด 12.8 นิ้ว touch screen ได้ด้วย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ผมต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าทำอะไรบ้าง ตามผมเข้าไปชมดีกว่า โอ้โห ดูการดีไซน์ของมันเนี่ย ความเป็น Ambient Light นะครับ หน้าจอนี้เป็น Full Digital แล้วครับ แล้วเบนซ์รุ่นใหม่นะครับ ทุกท่าน อย่างนี้ครับ touch screen แล้วเรียบร้อย เป็นระบบ Capacitive ครับ แต่ว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้ก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็ยังพบว่าความบันเทิงในรถเนี่ยก็ยังไม่สุดนะครับ คันนี้คันแรกในเมืองไทยครับ ตอนนี้มาติดที่เรา Mirage Audio นะครับ เราใส่ระบบ Android ครับ Interface เข้าไปกับจอเดิมครับ ซึ่งผมจะให้ดูว่าใช้งานง่ายมากครับ เพียงแต่ผมกดปุ่มนี้ครับ Navigator แช่ไว้นะครับ ขึ้นมาเลยครับ เป็นระบบ Interface Android เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปครับที่แอป touch screen เป็น Capacitive นะครับ แล้วเห็นไหมครับว่ามีลูกเล่นครบหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX Netflix YouTube นะครับ Spotify Google Map ครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นระบบ Android Auto ไม่ใช่ Apple CarPlay ทั้งนั้น เพราะพวกนั้นเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยข้อจำกัดก็ยังมี หลายท่านใช้อยู่น่าจะพบว่ามันก็ยังแบบเหมือนกับต้องต่อโทรศัพท์ แล้วก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เรามาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ เอาแค่ Google Map ก่อนนะครับ นี่ครับ ผมกดเข้าไปที่ Google Map นะครับ ตึ้งปุ๊บ หลายท่านจะถามว่าใช้เน็ตจากอะไรเห็นไหมฮะเน็ต full เลยครับ เราก็ยังเน้นความปลอดภัยครับ เราใช้มือถือตัวนี้แชร์ hotspot เข้าไป มือถือก็ไปชาร์จครับ ชาร์จเข้าไปได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ จะไปที่ไหนซีคอนสแควร์ เห็นไหมครับ ง่ายมาก touch screen เท่านั้น นำทางไปเลยครับ นี่ครับ เราจะเดินทางไปไหนยังไงครับ เราต้องบอกว่าช่วงนี้นี่ ทุกคนอาจจะไม่ชอบบางอย่าง แต่ว่าอันนึงก็คือรถไม่ติดแน่นอนครับ ช่วงนี้ครับ ถนนไปที่ไหนโล่งนะครับ จาก Google Map แล้วนะครับ เรามาดูครับ เรากดปุ่ม Home ครับ ผมสามารถจะเข้าไปเห็นไหม Google Map ที่เราใช้อยู่ก็ย่อลงมาได้ นะครับ แล้วเราก็ไปเข้าไปดูอีกอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ดูรายการโปรดได้เลยครับ ตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้ผมอยากจะดูเรื่องนี้เป็นหลักนะครับกำลังติดตามอยู่ ผมก็เลื่อนนี้ไปก่อนจะไม่บัง The Rapper Thailand นี่ครับ กดเปิดดูเลยครับ นี่ครับก็ รายการทุกท่านที่จะดูใน YouTube เยอะแยะมากครับ ท่านสามารถจะดูได้เลย อย่างตอนนี้เราดูช่องตัวนี้อยู่ครับพวงมาลัยก็ control ได้เหมือนเดิม
จบลงไปแล้วกับการแข่งขันในรอบ Head to Head ที่โค้ชแต่ละคนได้ส่งลูกทีมออกมาฟาดฟันกันอย่างไม่มีใครยอมใคร
เห็นไหมฮะ
แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของสงครามเท่านั้นสงครามใน
กลับมาเราจะเป็น
สัปดาห์นี้เป็นการแข่งขันในรอบ
Google Map อีกทีก็ได้ครับ
Group Battle ซึ่งเป็นการจับ
เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ใช้ Google Map แล้วเราก็ย่อลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับเรากลับมาที่ YouTube อีกทีหนึ่ง แบบนี้ก็ได้ครับ
ชื่อยาวจริง
นี่ครับ เรากลับมาเป็น
เอาจะเรียกอะไรดีอ่ะ เอา ให้มันสั้นๆกว่านี้ได้ไหม
Google Map ครับ เราก็ดู Google Map ได้ แล้วถ้าเราจะกลับมาเป็น YouTube นะครับ เราก็เพียงแค่กดปุ่มนี้ครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ กดเข้าไปที่ YouTube ดูต่อได้เลย
ได้ไหมพิธีกรก็เหนื่อย
เห็นไหมครับ
ฝั่งนี้ก่อน
หรือว่าท่านจะดูอย่างอื่นก็ได้ครับ ถ้าเกิดลงโปรแกรม Netflix หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็ตอบโจทย์ทั้งหมด นะครับ เพียงว่าผมจะบอกว่าตอนนี้ครับ มีระบบนี้เข้าไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังในรถ YouTube เขาเรียกว่าไม่พลาดรายการโปรดอีกต่อไปครับ หรือการนำทางจาก Google Map แบบนี้ ผมว่ามี 2 ตัวนี้ก็สุดยอดมากนะครับ ยิ่งถ้ามี Netflix เลยก็ทำได้อีกครับ เพื่อให้คนนั่งหลังดูต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็คือลูกเล่นที่เป็นระบบ Android ครับ ในรถ GLE ตัวใหม่ล่าสุดนี้ครับ ผมต้องบอกว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ จัดเต็มแล้วอีกนิดนึงครับ ให้มันครบๆไปเลยแบบนี้เนี่ย สุดยอดมากครับ แล้วต้องบอกว่าที่มิราจเรานะครับ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญตรงนี้จริงๆ ใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ ครับทุกท่านครับเป็นไงบ้างครับกับรถ Benz GLE คันนี้ครับกับระบบ Interface Android ครับที่จะทำให้จอเดิมของท่านเนี่ยมีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีออปชันมากขึ้นครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจระบบนี้ครับใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับก็สอบถามมาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเราจะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆมาให้ทุกท่านชมอีกครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ